มันจอด นานๆนะครับ อุปกรณ์พวกที่ไม่ค่อยได้ถอดเนี่ยมันก็จะมีการยึดการติดนะครับ ตัวนี้มันลูกปืนมันแตกนะครับ ดุมล้อหลังลูกปืนแตกนะครับ ผมก็เลยถอดนะครับ แต่นะครับปัญหาที่เราจะเจอเลยนะครับ ก็คือ อาการ อุปกรณ์มันถอดไม่ออกนะครับ สิ่งที่เราจะเจอวันนี้ เราเจออะไรนะครับ ปัญหา จานดิสนะครับ จานดิส จานดิสเบรกนี่แหละนะครับ มันถอดไม่ออกนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากมันแน่นนะครับ เราอย่าเอาอะไรไปเคาะนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะ มันไม่ออกนะครับ มันแน่นมากนะครับ อันนี้เป็นด้ามยางนะครับ ของด้ามคีมนะครับ มันไม่เกิดรอยนะครับ แต่อย่าเอาเหล็กไปเคาะนะครับ แตกได้นะครับ จุดนี้นะ ทีนี้ พอเราสังเกตดูนะครับ ให้เราสังเกตดูว่า มันจะมี จุดจุดหนึ่งอยู่นะครับ จุดจุดหนึ่งอยู่ตรงแผ่นดิสนะครับ ที่เป็น รูกลมๆสองรูนะครับ รูนี้เขาเอาไว้สำหรับ ใช้ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตขันเข้าไปเพื่อที่จะ นะครับ ให้แผ่นจานดิสเบรกเนี่ยมันขยับออกมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตอ่า เกลียวหยาบนะครับ เป็นเกลียวหยาบนะครับ ผมก็ไล่เช็คนะครับ ไล่อัดสลับกันนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นติดแน่นมากนะครับ ถ้าเราฝืนนะ ถ้าเราฝืนไปมากนะครับ น็อตขาดคานี่ก็จะยุ่งไปกันใหญ่นะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆกด ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่เคาะออกมานะครับ แล้วก็พอฝั่งอีกฝั่งมันขยับได้แล้วให้เราขยับมาอีกรูหนึ่งนะครับ มันจะมีสองรูอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราขยับมาใส่รูนี้ อย่า อย่าขันให้มัน ออกทีเดียวนะครับ รูหนึ่งนะครับ น็อตตัวนี้เป็นน็อตแบบมันไม่เหนียวมากนะครับ มันอาจจะคาขาดติดได้นะครับ สักพักหนึ่งมันก็หลุดแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งมันค่อยขยับมันก็หลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่คือวิธีการเอาแผ่นดิสออกจากดุมล้อนะครับ ตัวนี้เป็นดุมล้อหลัง ต่อไปก็เราจะสังเกตดูนะครับ รอยกดนะครับ รอยกดที่ตรงดุมล้อมันจะมีรอยกดของหัวน็อตที่เข้าไปยันอยู่นะครับนี่ ตอนนี้มันจะเข้าไปดันเพื่อที่ให้แผ่นดิสมันแยกตัวออกจากดุมล้อนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมีแผนว่าอาจจะเปลี่ยนจะซ่อมรถนะครับ อาการแผ่นดิสติดนะครับ บางคันก็เจอบางคันก็หลวมนะครับ ก็เผื่อๆไว้แล้วกันนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ